สีเขียวขาวดูเด่นเป็นสง่า งามชื่นตาวิวทิวทัศน์อันสดสี สัญลักษณ์คือดอกไม้ลีลาวดี สุดชีวิตสุดสดใสผู้มาเยือน
โรงเรียนอนุบาลบางกรวยขอนำเสนอ ผลงานมหัศจรรย์มะม่วงหาวมะนาวโห่ ซึ่งเป็นการนำพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ
มองสม่ำเสมอ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ พบได้ทั่วไป มีลักษณะผลสีแดงเรียวเล็ก คล้ายมะเขือเทศราชินี มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ มีสรรพคุณทางยา รสชาติเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟัน หากสุก รสชาติหวานนุ่มลิ้น ซึ่งทางโรงเรียนมีต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ปลูกอยู่หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จึงนำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ อุปโภคและบริโภค ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในโครงการ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ
ที่คำเป็นคำสอน มุ่งอาทรภาษาสื่อสา
เพื่อให้นักเรียนรู้จักสรรพคุณพืชสมุนไพร
ร
ช่วยเพิ่มมูลค่าในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยขั้นตอนการจัดกิจกรรม มีการประชุมเลือกกิจกรรมศึกษาข้อมูลต่างๆ เป็นระดับชั้นตามความสนใจ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ทำ น้ำสมุนไพรมะม่วงหาวมะนาวโห่
และคุณภาพเป็นคุณธรรมนำสังคม ค่านิยม
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ทำ วุ้นมะม่วงหาวมะนาวโห่
ประพฤติดีใจเป็นหนึ่งตรึงฤทัย สุขสดใส อนุบาลบางกรวย
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทำ น้ำยาล้างจานมะม่วงหาวมะนาวโห่
สีเขียวขาวดูเด่นเป็นสง่า งามชื่นตาวิวทิวทัศน์อันสดสี สัญลักษณ์
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ทำ มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม
สุดชีวิตสุดสดใสผู้มาเยือน สร้างคนดีสร้างคนเก่งให้ทันสมั หล่อหลอมดวงใจ พี่น้องสม่ำเสมอ เทคโนโลยีโดดเด่นในอำเภ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทำ แยมมะม่วงหาวมะนาวโห่
อ คอมพิวเตอร์ มากมายน่าภูมิใจ วิธีไทยวิธีทำเป็นคำสอน มุ่งอาทรภาษาสื่อสาร
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทำ สมูทตี้มะม่วงหาวมะนาวโห่
วัฒนธรรมให้คงอยู่นานแสนนาน เป็นแรงงานเศรษฐกิจ
ผลจากการดำเนินงานทำให้นักเรียนได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำจากมะม่วงหาวมะนาวโห่ สามารถนำผลิตภัณฑ์มาสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ให้ความร่วมมือสนับสนุนวัตถุดิบ และให้ความร่วมมือด้วยดีในการทำกิจกรรมซึ่งเป็นปัจจัยไปสู่ความสำเร็จ มีการนำเสนอสู่สาธารณชน โดยการจัดจำหน่ายในชุมชน กิจกรรมวันเถ้าแก่น้อย เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน รวมถึงการนำผลงานไปจัดแสดง โครงการโรงเรียนสุจริต บริษัทสร้างการดี เป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลชมเชย ทำให้ผลิตภัณฑ์จากมะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
บานบางกรวย สุดสดใส อนุบาลบางกรวย